เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเงียบอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ว่าเอ้า แมว AFK แมว AFK หยิบของหยิบของน้องน้ำหยิบของ น้องน้ำต้องหยิบของ หยิบของแล้วก็ไปที่ทางที่มันมีประตูมันดักประตูมันดักกระปู กูจะแจ้ง มันซ่อนตัวอยู่ ต้องเปิดประตูให้ได้ ใช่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  นั่นแหละ นี่แน่โคตรเกเรโคตรเกเร โคตรเกเร มึงมานี่มึงมานี่มึงจะไปไหนมึงทำเพื่อนกูเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เพื่อนขอเราบ้าง มูลี่มันเราต้องมูลี่มันเข้าไปน้องน้ำเข้าไปน้องน้ำเข้าไป โอ๊ย <laughs> เยี่ย ฉันจะแค่เกมเมียว โอ้ เพื่อนสุดยอดเลยนะมัน MVP นะ น้องน้ำยังมึนๆอยู่ใช่ไหมแนะนำให้น้องน้ำใช้แค่ตัวนักสืบไม่ก็ตัวธรรมดาที่ฮิวตัวเองได้ไปก่อนอะ เพราะว่าตัวเนี้ย skill เราก็ยังไม่รู้ไงแต่ว่าแบบมันเล่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรากลับไปรับของกันขออารุรับของนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจะรู้เลยนะคะว่าการเล่นแบบนี้นะคะ มึงมาที่รักอะไรกูตอนนี้ มันประกาศเกมนะน้องน้ำไม่มีอะไรมาก ก็คือ ทางอันเนี้ย ที่อารุเล่นเมื่อกี้ทุกคนจะรู้เลยว่าแนวเกมที่อารุเล่นทุกเกมจะเหมือนไอเดนกันพวกแบบ Minecraft พวกนั้นอะ แหกปากได้กูแหกไปเถอะ ดีกว่าไม่แหกปากเลย <laughs> เมื่อกี้น้องน้ำหลุดมากเลยปกติน้องน้ำจะเล่นแล้วแบบไอ้เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยแต่นี่แบบอ้ายมันมาหากู น้องน้ำหลุดมากอะ ไปเล่นกันต่อไหม นี่อีกสักตัว อีกสักตัว เราว่านะคนดูในช่องเราก็คงจะแบบอีเฮียพวกนี้แม่ง น้องน้ำเราเจอคนเติมไอ้กอบทองนั่นนะเติมนี่เติมมันเติมอ้าวโอ้โห นั่นแหละน้องน้ำใช้ตัวนั้นไปก่อนใช้ตอนนั้นไปก่อน แต่ถ้าเป็นเราเหรอนั่นสิเราไม่ค่อยจะได้เล่นตัวอื่นสักเท่าไหร่ เอาก็ได้ น้องน้ำกดเลย แมวอย่าเปลี่ยนนะมึงอย่านะมึง โคตรเสียววะน้องน้ำ เฮ้ยตัวเดิมปะวะไอ้เหี้ยเป็น AFK ด้วย อ่ะมันกดแล้วมึงไม่น่าพูดเลย น้องทีไม่น่าพูดเลยน้องน้ำน้องทีไม่น่าพูดเลย มัน ใช่ แต่เราจะไม่ได้เริ่มห้องอะสิน้องน้ำ ต้อง AFK ในเกม เราก็ค่าแต่งตัวศูนย์อันนี้เขาจะสุ่มนะถ้าเกิดค่าเท่ากันจะสุ่มนะ แมวเน็ตมึงไม่ดีใช่ไหมแมวบอกกูมา เน็ตที่กูเห็นมึงโหลดนะยัง70เลยเนี่ย ทุกตัวแม่ง100แล้วเนี่ยแล้วมึงอะ86แล้วเนี่ย มัน90แล้ว ดูหน้าทอมด้วย ดูท่าจะใจดีเนาะแต่จับหัวทุกอย่างเลย จับเลยคว้างคว้างได้คว้าง อย่างที่เราไปดูคลิปพี่คิวมา อย่างที่เราไปดูคลิปพี่คิวมามีตาหนึ่งอ่ะพี่คิวเล่นอ่ะแล้วเจออะไรรู้ปะ อยู่ดีๆก็เจอแบบแมวอ่ะถือแจกันมาเตรียมฟาด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกปราสาทแม่จ๋า ปลุกพระราชา พระราชาทำสตันได้นะนี่มันแบบปราสาท อย่าไปทับพระราชาก็พอพระราชาจะตื่นแล้ว น้องน้ำ ตรงนี้มีเค้ก ตุยตุย น้องน้ำมาส่องเราสิตุย ตุย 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 ตรงนี้ลงได้ไหมครับ อุ้ยตรงนี้มีชีครับผมเห็นชีแล้วครับผมน่าจะเจอเพื่อนนะครับอุ้ยมีน้ำยากูมีน้ำยาเยี่ย ตรงนี้นะครับ ใจเย็นน้องน้ำดีที่เราไม่ได้อัด ฮะ เดี๋ยวน้องน้ำ อ๋อนั่นเพื่อนไม่ใช่น้องน้ำ ไม่เราออกมาแล้วเราเจอกับดักเลยอ่ะ อีเมลผีอีเมลเวรอีเมลชั่ว อีเลวอีเลวอีชั่วอีต่ำช้า พอมันต่ำไวไม่ได้ เราเล่นอะไรของเราก็ไม่รู้น้องน้ำเรารู้สึกว่าเรากำลังแกประสาทเด็ก อย่ามาหากู อย่าน้องน้ำ สตันนะสตันนานด้วย น้องน้ำ เนี่ยนะ เพื่อนที่ออฟไลน์ โอ้ยมันเองเข้าห้อง เพื่อน มันAFK มันเน็ตหลุด อุ้ยเฮียแม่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 แมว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 ไม่ใช่แม่ แมวไม่ใช่แม่ แมวไม่ใช่แม่กูมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยมึงไม่ต้องการยุ่งกับกูเลยนะกูก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละ อะไร นีดเอวน้องน้ำระวัง พี่มาช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยน้องน้ำมันปิดประตูดักมันปิดประตูดัก โอ้เขาเพิ่งดันชีสเสร็จ อีเวน มันปิดประตูไม่ให้น้องน้ำออกน้องน้ำอย่าเสี่ยง น้องน้ำไม่น่าเสี่ยงนะคะเราเลยแล้วเพื่อนแม่งก็ดันชีสอยู่นี่ไง โอ้เราบิน เพื่อนแม่งทิ้งได้ทิ้งอ่ะ เฮ้ยไม่ว่ะ ไม่ว่ะ ไม่
เปิดแอร์สิจ้า
เดี๋ยวเปิดครับ
เปิดแอร์เลย
เดี๋ยวเปิดครับ
เอารูปเบียร์ไทยแม่ขึ้นมาตุนด้วยเหรอ
หนูมีอยู่แล้วป๊าป๊าที่หนูซื้อมาแล้ว พอชวนกินเบียร์เฉยเลย เอ๊ะ น้องน้ำโดนใบอยู่อะน้องน้ำมาให้เราคิวก่อนไหม ขอโทษพ่อพ่อแกผมมาผมไม่รู้เรื่อง กระโดดใส่หมาจับเฉยเลย มันจะไม่มีใครเก็บชีสเลยจริงๆใช่ไหม มันจะไม่มีใครเก็บชีสเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย น้องน้ำบอกแล้วว่าอย่าฝืน น้องน้ำบอกน้องน้ำก็แค่อยากจะช่วยเพื่อน น้องน้ำ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร น้ำมาหาเราก่อนไหม เราดันชีสอยู่
อ่ะป๊าป๊าขึ้นมาถามอะไร
ป้ามาบอกว่าให้
เปิดแอร์
เปิดแอร์ น้องน้ำ เราลงไปเอาของก่อนนะ พ่อผมไม่เกี่ยวไหมแล้วทำไมมันต้องตื่นมาตอนนี้วะไม่เข้าใจ คะ ปกติที่จะต้องโทรคุยครับ
ไม่พูดไม่เพราะเลย
ขอโทษครับ การบูน ต้นน้ำอยู่ไหนอ่ะ อ้าวอยู่ข้างบนเหรอ มันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนก็พาแมวมา เยี่ยม เก็บน้องน้ำน้องน้ำน้องน้ำ ดูในแมปในแมปในแมป มันมีสัญญาณขึ้นอยู่มันมีสัญญาณอยู่ เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออ เออ น้องน้ำโยนชีสทิ้ง โยนชีสทิ้งได้เลย <laughs> เฮ้ยเราหายตัวอยู่ รูน้องน้ำเก็บน้องน้ำกินก่อนน้องน้ำกินก่อน มา อ่ะ มายำกัน ได้มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ระเบิดเว้ย นางน้ำไซโยนาระนะ มันจับเรานั่งแล้วแหละ อ้าว อีเวน <laughs> เต็มช่วยเพื่อนเต็มแน่เลยน้องน้ำ ไม่ทัน ดูจากสภาพแล้วไม่น่าทันอ่ะ จริง จะพังแล้วน้องน้ำช่วยต่อดี ต่อหน่อย ต่อให้หน่อย เราตายแล้วน้องน้ำมันโกรธแล้ว น้องน้ำ จบแล้ว ไม่ โหอะไรวะ เฮ้ย เราเกือบ MVP ถ้าแมวไม่ชนะ เราออกไปรับของกันนะ ได้ เราก็ต้องพักคลิปเอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย